โอ้วันนี้ได้เหงื่อเลย นะครับ ลำคนเดียว ลื่น สวัสดีพี่ เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บไม่เป็นไร ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับวันนี้วันที่ห้านะครับวันอาทิตย์ นะครับก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับมีรถเก๋ง นะครับที่คว่ำด้วยตนเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับผม วันนี้เอารถ ครับเป็นรถยกนะครับรถยกมา เดี๋ยวไปเอาตัวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกันนะ วันนี้ออกโรงเองครับลูกน้องไม่อยู่ นะครับลูกน้อง โอ้เขาทำทางครับ สงสัยจะลื่น ลื่นหิน นะครับลงข้างทาง ขอบสูงนะลื่นครับ สวัสดีพี่ เจ็บไหม
ผู้หญิงไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บไม่เป็นไร
เสื้อแดงไง
ครับครับ ลงข้างทาง นี่เรา รถยกมา เดี๋ยวไปดูคุยกับเจ้าของรถก่อนนะ โอ้วันนี้ได้เหงื่อเลย นะครับ ลำคนเดียว เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปลงประจำวันที่สภ.แต่เรา ลูกค้าให้เอารถไปซ่อมที่อู่เลย เสียหายค่อนข้างเยอะนะ ปีกนกหัก บินขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวรอรถสไลด์มาใส่ไป ส่งอู่ที่บุรีรัมย์ นะครับ ส่งอู่ เจ๊นกคนสวยนะครับอู่อุดมทรัพย์ธาดาบุรีรัมย์ นะถ้าลูกค้าอยู่ใกล้แถวนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวรอรถสไลด์มา สลิงยังไม่ได้เก็บนะครับต้องรอ ทีมงานก่อนเพิ่งกลับมาถึง นะเพราะว่ามันต้องมีคนไปจัดสลิงอีกคนนึง นะไม่งั้นเดี๋ยวสลิงไม่เรียงตัวแล้วก็ เบียดกันแล้วไปทำให้ตัวแกนนั้นเสียไปกัดตัวแกน นะ วันนี้พี่โฟวิลได้ออกงาน นานๆจะมีที นะแต่ได้แค่วินนะครับไม่เอาไปส่ง ให้รถสไลด์ไปส่งเอา ทำถนนใหม่นะครับอันตรายนะครับเส้นนางรองบุรีรัมย์ นะครับจะมีการทำถนนเป็นช่วงๆก็รถคันนี้รู้สึกว่ามาจากนางรองนู่นนะครับข้ามข้ามเลนมานะครับ ลอดช่องเสาไฟ แล้วก็มาชนป้าย นะครับ เสียหายโชคดีนะครับคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ ครับ ก็มีกระจกแตก ตัวนี้เครื่องเบนซิน เรา ถอดแบตเตอรี่แล้ว กันไฟช็อตนะครับ มันใช้ช็อตเพราะน้ำมันเบนซินมันลุกไฟ safety ให้รถลูกค้า ก็เดี๋ยวเสร็จภารกิจเรียบร้อยเดี๋ยวรอสไลด์ไปส่งที่อู่ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ